สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้สาวอุ้มก็มาโรงเรียนคือเก่าละค่ะ มาหาเพื่อนๆนะคะ อยู่บ้านน้องดาว อันนี้ชายลืบ อันนั้นพี่ฟ้า ทั้งผุนก็เป็นพ่อทองคำแม่แปง น้องดาว ลูกสาวอยู่ไสน้อลูกสาว หึยังล่ะชายลืบ คือหญ้าลอย นี่ลูกค่ะลูกสาวตัวน้อยๆของเฮา ตัวน้อยบ่พี่น้อง โอ้ตัวน้อยก็พูด หุ่นกำลังพองามๆนี่แหละค่ะ สาวอุ้มบุญนะคะ อาบน้ำ น้ำอยู่เฮียนบ่อาบติ มาอาบน้ำบ้านผู้เบา
ขอเงินซื้อขนมแน่
ฮะ โอ้ย ขอเงินซื้อขนมแน่ ไปซื้ออยู่ใส่ขนม ขอเงิน เอาให้เงินลูกสาวไปซื้อ แนวไปฝากแม่เด้อนี่ นี่นะคะ
เก็บ บน
สาวอุ้มได้ตังมาซื้อขนมด้วยนะคะ มาซื้อหญ้าด้วยนะคะ วันนี้
เก็บ
ขอบคุณคุณแม่แสงเงินนะคะ คุณว่าให้เงินลูกสาวมาซื้อหญ้า มาโรงเรียน
บน
โรงเรียนบ้านน้องดาวนะคะ ไปแล้ว จะไปซื้อหญ้า ไปแล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่แสงเงินนะคะ แม่บอน สาวอุ้มมาซื้อหญ้า เงินข่อยจังไหน ก็เงินข่อยได้อล่ะบ่แม่นเงินเจ้า เออ ว่าอุ้มซื้ออ่านถือมาแตะบ้านยังว่าเงินข่อยอยู่วะ
อุ้มบุญฮู้
อุ้มบุญฮู้
เงินแม่เป็นบ่อุ้ม
บ่แม่นอุ้มมาแตะบ้านเออแม่ให้มา เออ แม่แสงเงินให้เอามาซื้อหญ้าคุณแม่แสงเงินฝากมาซื้อหญ้า
แต่น้าไปแน่10 บาท
เออ
ไปฝากแม่ฟ้าใสค่ะ
แม่นจะเอาไปฝากแม่ฟ้าใส เออแยกไว้นั่นเลย อ่ะโชว์จังหน่อยก่อนโชว์จังหน่อย
โชว์เบิ้งโชว์
เออโชว์เบิ่ง เออนะคะได้เติม เฮ้ย โอ้ยเต้นยังจังดุดเข้าไป <laughs> โอ้ โอ้ เต้นยังไงจังเต้นดุดเข้าไปหากล้วยเขานานลากกล้วยก็แล้ว
เต้นมีแผนตัวนี้แม่
เอาไม่เต้นเต้นยั่วผู้บ่าวเบิ่งอ่ะ
ขอเพลงหน่อย เอาดังๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะโยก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 เร็ว อ่ะโยกโยกหน่อยโยกหน่อยเออ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ยกยกยก
เฮ้ย
ไอ้ลักตะกล้วย ได้แล้ว
เต้นลักตะกล้วยเขาจะมาส่งไหนมั้ง เอางาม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 เออเธอไปฝากผู้เบาเต้นนั่นนะ เอาเต้นเต้นสวยๆเต้นสวยๆสาวสวยก็เต้นสวยๆแบบเนาะ เอาสวยๆสวยๆเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอันเด อันโยกสองขาขาข้างซ้ายข้างขวาอุ้มก็เฮ็ดเป็นอยู่ตัวละก็เห็นอยู่วังหนึ่ง เอาหมู่เขากำลังฮิตเอาเออเขากำลังฮิตเอา เอออันคือมื้อเช้านั่นแหม โอ้ยบ่คือบ่คือ ผู้บ่าวก็อยากกอดอยู่อ่ะโยกโยกหน่อย
กล้วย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 ล้มกล้วยล้ม กล้วยล้มกล้วย กล้วยล้มกล้วยล้ม กล้วยคือว่าหลงกว่า
จะได้หมูตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยเนาะ บ่คือบ่คือ ระวังเด้อระวังคนข้างหลังเด้อนั่นนะ <laughs>
เอาขอบคุณคุณแม่
สิมาเด่นกลัวจังไหนน่ะ
ขอบคุณคุณแม่แจกเงินมาดีสวยพูดจ้าพูดจ้า
หวัดดีสวยๆหวัดดีสวยๆขอบคุณคุณแม่แสงเงินนะคะ
จ้าเร็ว จ้าเร็วจ้า จ้าสวย จ้าสวย จ้าจ้างามจ้างามจ้างาม
จ้าจ้า
จ้าเสียง
เอาไปฝากแม่นะคะวันนี้ ได้ยาไปฝากแม่ค่ะสาวอุ้ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะเร็วเสียง
ขอบคุณค่ะ
เสียงดังๆ
ไป
มา ได้แต่ตียาเขา
ได้แล้วคุณ
เอามาเห็นจังมัดเลย มาเห็นจังมัดเลย
เกิดกับคุณพี่สายสุดานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา
เอาให้จังมัดเลย
ทองกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปนะคะ
สาธุวันวันสาธุ ไปเข้าเรียนยา
มาโรงเรียนเอาเงินมาซื้อหญ้าพร้อม ไปฝากแม่
นั่นแหละเต้นให้ได้ยากเลยบ่ได้
บ่
จ้าเร็วเสียง
คอยเถอะ
เสียง เสียง
ไป
ไปเอาไปกิน
เอาไปกินพุ่นน่ะไปกินพุ่นน่ะถือเอาถือเอา
ใส่เงี้ยต้องคุยอยู่ตรงไหน
มา
โอ้พวกไปซื้อให้คนเนี้ยตัวเจ้าคือหอยทั้งหมดตัวแดง บอกว่าจะไหล ก็ไม่ว่าเปิดกินลงง่าย
ขอบพระคุณคุณแม่แสงเงินนะคะ ให้เงินสาวอุ้มมา ซื้อหญ้า เอ้ยอย่าลูกสาวจอยเพิ่นว่า ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นพี่เดือนแล้วก็แม่แป้งนะคะ สาวอุ้มมือนี้เมาโคกค่ะ โอ้พี่เดือนก็ใช้มิ่งเพิ่นว่าแม่แป้งฝุ่นใช้มิ่งอยู่ทางฝุ่น สาวอุ้มเมาคอกนะคะวันนี้ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดบุญมากค่ะสาวอุ้ม ไปทำบุญ ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ แต่ว่าเด็กหน่อยก็ไป เอาบุญค่ะไปเอาบุญ ตัวเล็กนะคะบ่มีแยงให้พระเพิ่นใส่ได้เพิ่นนั่งได้ แยงใส่เนาะค่ะแยงข้างบนหลังกระสร้างตัวใหญ่เพิ่นก็ใส่ได้เนาะค่ะ แต่ตัวน้อยเพิ่นก็ ไป ร่วมงานเนาะค่ะ ที่บ้านพ่อบุญธรรมนะคะ พ่อทองคำ บ้านพ่อใหญ่เหมา บ้านพ่อหนุ่มเสกนะคะ บ้านเดียวกันนะคะ บ้านนี้ยังก็เจ้า ฮะ
พี่มานท่าม่วง
โอ้ พี่ม่านท่าม่วง เพิ่นก็จัดซุปีแหละค่ะ เพิ่นจัดซุปี
บ้านหนองพยอม
เออ ท้อง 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 ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ